สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน เอฟซี ทุกทุกคนสวัสดีครับผมวันนี้บ่าวเสริฐก็อยู่ตรงสยามสแควร์นะพี่น้องเนาะบ่าวเสริฐก็มาครั้งแรกกันในชีวิตพี่น้อง โอ้โหแล้วทุกคน โอ้โห
ที่จะไปไหน จะไม่จำต่อไป วันที่ฉันก็ยังไม่รู้ วันที่ฉันก็รู้ ใจไม่ไหว วันที่ฉันใจร้อนเกินไป ใจ ที่เป็นไป ใจใจที่แค่ คนเดียว ไม่ยอมให้แค่เสียใจ ที่ไม่ได้ ใจใจที่แค่ คนเดียวไม่ ยอมให้ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้วันนี้เนี่ยเรามีทั้งสามวงมาจากโรงเรียนสตรีวิทยานะคะ ถ้าใครสนใจให้ทิปหรือว่าสนับสนุนพวกเราได้ที่ทางด้านซ้ายด้านขวาของบ็อกซ์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่มาดูพวกเราในวันนี้ก็ ค่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ต้นหลิวพี่ต้นหลิวถ่ายรูป ค่ะก็เนื่องจากเรามียังมีเวลาเหลืออีกอยู่นะคะก็ จะขอเชิญวงอะไรคะ ฮัมตี้ดัมตี้ขึ้นมาเล่นค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะรอดูต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาหาเงินเนาะเขาหาเงิน หาเงินเรียนนะ นี่แหละพี่น้อง เด็กนักเรียนนะที่ดีที่สุดดีมากๆ นี่นะทุกคนโอ้โหพี่น้องเด็กนักเรียนคือว่า นี่แหละพี่น้อง เขาด้วยแบบไม่ต้องขอเงินพ่อเงินแม่เขาหาเงินเองนะทุกคนนะ นี่นะประเทศไทยสุดยอดเลยครับทุกคน ประเทศไทย คือว่าว้าวจริงๆนะครับ
ไม่ได้ส่งใจ
ค่า เอส ดี การ์ดนะ เรา ตัวการ์ดนะ เราล้าง ว่าล้างอย่าทำเพราะว่า ไม่ไปกินมันมีออกออกตายก่อนที่ ไป ใส่การ์ดไปแล้ว ไปใส่การ์ด ใส่การ์ดใส่การ์ดไป พอตอนล้าง
คนเยอะจริงๆนะทุกคนคนเยอะคนหลายมากเลยนี่กำลังเริ่มต้นครับ แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดนตรี ว่าเสือว่าปิดอะไรก็โทษก็ไปแล้วทุกคน นี่นะครับ
นี่แหละโรงเรียนมึงอะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาดูพวกเรากันอีกรอบนะคะ
สนุกสนานมากเลยทุกคน
บอกเลยว่ามันเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิมแน่นอน
สุดยอดเลย
มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว โอเคค่ะ
นี่นะครับผมทุกทุกคนเนี่ย
เพลงแรกนะคะ
คนไทยที่สุดยอดเลยนะครับคนนะ เด็กนักเรียนวิทยาสุดยอดเลย
พวกเราขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบนะคะพวกเราวง Hungry Donkeys จากโรงเรียนสตรีวิทยาหนูข้าวปุ้นนักร้องนำนะคะ พี่นายมือกีตาร์ มือคีย์บอร์ดพี่ต้นหลิว มือเบสพี่เอย่าและเบอร์กลองพี่เธอ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมามาดูพวกเรากันได้นะยังไม่จบนะคะทุกคนเพราะเวลายังไม่หมดเลย เอาล่ะ อย่าลืมนะคะเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาดูพวกเรากันได้ สนุกแน่นอนสนุกเหมือนเดิม มาพร้อมแล้วพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอยากเบิ่งอยากดูแล้ว
เออ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอยากดูแล้ว
นาฬิกาบอก